รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับ แล้วก็วิทยุนะฮะแล้วก็ line in นะฮะตัวนี้ line in 2ช่องเลยนะครับ สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าได้ 2 ช่อง ตัวนี้เป็นหูฟังนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับ โมเดล RX-FT53 ใช้งานเต็มระบบนะครับ มี EQ ด้วยนะครับ ปรับ EQ ได้ มีระบบ Stereo FM AM Stereo ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ หายากนะครับที่จะมี AM Stereo นะฮะ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ นะฮะ มีช่องใส่ถ่านนะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะฮะ ถ่านทั้งหมด 6 ก้อนเบอร์ดี ไม่ได้ลองให้ล้างถ่านสะอาดนะครับ สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ เครื่องสภาพสวยนะฮะ มีรอยนิดเดียวนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่าต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับ ตัวนี้ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟที่แถมให้นะ ซื้อไปพร้อมใช้ครับ ปลั๊กไฟเส้นใหญ่นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น EQ ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้จะเป็น mono stereo surround นะฮะ และอันนี้เป็น volume นะครับ ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้ อันแรกจะเป็นเทป อัน 2 จะเป็นวิทยุ อัน 3 จะเป็น line in ส่วนตัวนี้ปรับ speed เทปสำหรับอัดนะฮะ ระบบอัดนะฮะอันนี้ FM Stereo M Mono AM Stereo M Mono นะครับ สถานะไฟนะฮะเริ่มต้นเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุเลื่อนมาตรงกลางนะครับ นี่ volume นะ ตรงนี้จะเป็น volume นะครับ เดี๋ยวไว้ AM AM อันนี้ AM Mono อยู่ซ้ายอยู่ขวามือสุด อันนี้ AM Stereo ในเวลาเจอคลื่น AM Stereo ไฟมันจะติดนะฮะนะครับ ถ้าเป็น mono นะครับ ถ้าเป็น FM นะครับ อันนี้ FM Mono จะไม่มีไฟนะครับ AM Stereo จะมีไฟนะครับนะฮะเดี๋ยวผมทดสอบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปกด play บน record นะครับ เครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทปอัดจากเทปสู่เทปแบบ speed ได้นะครับสำหรับFM AM ได้
Happy Family Radio
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
FM 105 MHz
วิทยุเพื่อครอบครัว
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลย เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทป ไอตัวนี้ให้อยู่ในตำแหน่งกลางไว้นะครับ ถ้าเอาซ้ายมือเนี่ยมันจะเล่นเทปแล้วมันจะไม่มีเสียง เอามาอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนขวามือสุดจะเป็น speed นะครับ
Happy Family Radio
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
FM 105 MHz
วิทยุเพื่อครอบครัว
ต่อไปเดี๋ยวผมจะต่อ line in line in เลื่อนมาขวาสุดนะครับ ผมจะต่อจาก Walkman ใส่ได้ทั้ง2รูเลยนะครับ สามารถเสียบเข้าได้2เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ อาจจะใส่เครื่องหนึ่งเป็นหางปลาบลูทูธทำเป็นลำโพงบลูทูธได้นะ เดี๋ยวนี้มีหางปลาบลูทูธขายตาม Shopee Lazada แล้วก็ใส่โทรศัพท์ผ่านสาย AUX อย่างนี้ก็ได้นะครับ เปิดจาก YouTube เพื่อเข้ามาอัดได้ประมาณนี้นะครับ นะฮะอันนี้ช่องที่1นะครับ แจ็คมันไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัย Next track ครับ อันนี้ช่องที่1นะ อันนี้ช่องที่2เห็นไหมครับใช้งานได้หมดหูฟังเสียบปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเสียงนะครับสำหรับเล่นเทป เดี๋ยวอาจจะอุปกรณ์ภายนอกกด Play บวก Record เหมือนเดิมนะครับ มีไมค์ในตัวด้วยนะครับตรงนี้นะฮะสำหรับที่จะอัดเสียง โอเคนะครับ กอขวาแล้วก็เลื่อนมาซ้ายสุดเพื่อฟังเทปนะฟังดู นะครับ ผมลืมแจ้งไปตัวเนี้ย Line in ตัวเนี้ย Line in สำหรับต่อฟังเพลงอย่างเดียวโทษทีครับถ้าจะอัดลงเทป ให้เปิดมาโหมดเทปแล้วกด Record โทษทีครับโทษที นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าจะฟังเพลงอย่างเดียวให้ใช้คำว่าให้ Line in ด้านขวาสุดถ้าจะอัดลงเทปให้มาโหมดเทปแล้วก็กด Play Record เพราะถ้ากด Eject Stop ปุ๊บ มันจะไม่ได้ยินเสียงอันนี้มันออกแบบมาไว้ให้อัดลงเทปนะครับถ้าจะฟังเสียงอย่างเดียวฟังเพลงอย่างเดียวจากอุปกรณ์ภายนอกให้เลื่อนมา Line in นะครับ ถ้าจะอัดลงเทปให้เลื่อนมาตำแหน่งเทปแล้วก็กด Play บวก Record นะฮะโอเคตามนั้นนะครับก็แจ้งแล้วนะครับ โอเคทดสอบคร่าวๆนะฮะ ลองฟังดู เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเสียงจะเข้าเลยนะครับ โอเคต่อไปเป็นการอัดจากเทปสู่เทปสำหรับคนที่จะฟังเสียงเพลงนะฮะให้เลื่อนมากอขวาไปสุดเลยนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตรีวิวแบบละเอียดก่อน
しい
อันนี้เปิดจากหลุม 1
太陽
อัดหลุม 2นะครับ เปิดจากหลุมนี้มาอัดหลุมนี้
私は楽しい
อันนี้อัดแบบธรรมดาอัดแบบ speed เลื่อนมาขวาสุด
あの
มันเหมาะสำหรับการอัดเทปแบบเร็วนะครับ จากม้วน master สู่ม้วนเปล่านะฮะ อัดธรรมดาเริ่มมาด้านซ้าย ย้ำนะให้อยู่ในตำแหน่ง2กับ3ไว้
花が咲く。
ลองฟังดูนะครับ
静かに
นะฮะอย่างนี้นะครับ
バラ
อันนี้ที่อัดจากฝั่งนี้เมื่อกี้
色の愛の花が咲く。
愛の花が咲く。愛の花
อันนี้หลุม A นะครับ ก็ซ้ายก็ขวาได้หมดนะฮะ ตัวนี้สายพานใหม่นะครับ กอขวาขออนุญาตกอหาเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเทสทีละหลุมเลย เสียงนี่ระดับเท่ากันหมดนะฮะ ไม่มีเพี้ยนนะครับ
ない。瞳閉じれば浮かぶ笑顔。
เสียงดีมากนะฮะ ตัวนี้ใครที่ชอบเสียงแน่นนะฮะ
私は恋しい帰ら
ไอตัวนี้ถ้ากดลงเสียงมันจะเป็นแบบ ออกกลางๆ ถ้ากดขึ้นเสียงจะออกเซอร์ราวหน่อยนะครับ
咲くともこの
เทียบระดับเสียงให้ว่าเสียงมันเท่ากันนะครับ
幸せ。
ประมาณนี้นะครับ เต็มระบบนะครับ ขอจบการรีวิวครับ